สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นกีตาร์ไม้นะครับ วันนี้ผมมีสิ่งประดิษฐ์มาให้ เพื่อนๆดูกันนะครับ คือสืบเนื่องมาจากลูกค้าของผมเนี่ยนะครับ เขาติดไฟ แอล อี ดี ไปจากผม แล้วก็หลายๆท่านก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟมันอยู่ได้ไม่นาน ปกติถ้าเปิดทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ มันก็อยู่ได้ประมาณสาม สามสี่ชั่วโมงต่อเนื่อง ถ้าติดไฟหนักๆ หลายๆ เยอะๆ ก็สองชั่วโมงก็อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่บางคนเปิดปิดบ้าง เกิดติดอะไรเงี้ย ก็จะใช้ ประมาณ ก็เกือบอาทิตย์ได้อยู่ ปกติเราก็จะใช้ถ่าน เก้า โวลต์กันครับ ของผมเนี่ยเป็นถ่านชาร์จแบบ ความจุอยู่ที่ แปดร้อย แอมป์ นะฮะ เก้า โวลต์ แต่ว่า ตอนนี้ผม จะเปลี่ยนจาก เก้า โวลต์เนี่ยมาเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ ซึ่งถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์ถามว่ามันใช้ <coughs> ใช้กับ ไฟ แอล อี ดี ได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่ว่าไฟมันไม่สว่าง แล้วก็มันไม่ออก เพราะว่า หลอด แอล อี ดี ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มัน <coughs> แรงดันมันอยู่ที่ ห้า โวลต์ ถึงจะออกเต็ม <coughs> แต่ทุกวันนี้เราใช้อยู่ที่กระแสอยู่ที่ เก้า โวลต์ แรงดันของมัน <coughs> พอนี้ แรงดัน เก้า โวลต์เนี่ยเราก็ต้อง ใส่ตัว resistor เนี่ย ไปคร่อมมันไว้เพื่อ ไม่ให้แรงดันมันทำให้หลอดขาด แต่ถ้าใส่ ตัวถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ยมันก็จะอ่อนไปอีกแล้วเนี่ย ซึ่งมันจะมีประสบปัญหาเกี่ยวกับว่าจะทำยังไงให้ให้มันมีกำลังไฟเท่ากับ พอๆใกล้เคียงกับถ่าน เก้า โวลต์ได้ แต่ว่าข้อดีของ สามจุดเจ็ด เนี่ย คือแอมป์มันเยอะ ตัวเนี้ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย แอมป์ ก้อนเดียวสามารถที่จะต่ออนุกรมหรือว่าขนานได้ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูว่า อันนี้คือ เอ่อ แผ่น แอล อี ดี สิบสอง โวลต์ นะครับ อันนี้ ตัวใหม่เลยนะ ตัวใหม่ เอ่อ เดี๋ยวผม ทำการตัดให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูกันว่าไอ้ไฟ สิบสอง โวลต์ กับถ่าน เก้า โวลต์เนี่ยมันใช้ด้วยกันได้ไหม เห็นไหมครับว่ามันใช้ด้วยกันไม่ได้ เห็นไหมครับ คราวนี้พอมันใช้ด้วยกันไม่ได้เนี่ย ผมก็ แต่ถ้ามันใช้แต่อันเดียวกันดีนะแต่ถ้ามันใช้กับถ่าน เก้า โวลต์เนี่ยมันจะใช้ได้ โอ้ย อ่า เห็นไหมครับเพื่อน มันจะใช้ได้ ถ่าน เก้า โวลต์ แต่กับ สาม โวลต์เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ เพราะว่า กระแสไฟของมัน แรงดันของมันนะมันไม่สามารถผลัก ตัว เก้า โวลต์ออก ไอ้ ไอ้ตัว สิบสอง โวลต์ได้ คราวนี้ผมก็ มีสิ่งประดิษฐ์ของผมเนี่ย ตัวนี้ ที่ผมทำขึ้น แต่เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ่าน ถ่านตัวเดิม นะครับ เห็นไหมฮะ ใช้ได้ กำลังไฟตัวนี้ออกมาใกล้เคียงกับ เก้า โวลต์เลย เพราะว่าผมได้ทำ ทำไว้ ก็ตัวนี้ก็ได้มาจากนี่เลยครับ หลอดตะเกียบ แล้วก็ไปเอาตัวเทอร์ลอยในเนี้ยมา แล้วก็ซื้อทรานซิสเตอร์ มา แล้วก็ใช้ตัว resistor คร่อมไว้อันหนึ่ง มันก็เลยใช้ได้ แต่ถามว่า เก้า โวลต์ใช้ได้ไหม เก้า โวลต์ก็ใช้ได้ครับ แต่กำลังไฟมันจะเยอะมาก เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมใช้ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์ เราก็สามารถต่อหลายๆก้อน แล้วก็ให้พลังงานที่เยอะกว่า แล้วก็ใช้ได้นานกว่าด้วย อันเนี้ยผมจะ ตัวตัวต่อไปผมอาจจะ ใช้แบบเนี้ย ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์ ใส่ไปในตัวกีตาร์แทน ถ่าน เก้า โวลต์ แต่ว่า ปัญหามันก็มีอีกนะฮะ แต่ผมได้คิดแผนสำรองแล้วก็คือว่าผมจะใส่ตัว เอ่อ เนี่ย เออ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน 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 อ่า นี่ครับ ก็คือ ตัวแผงวงจร โมดูล ชาร์จแบต ก็ง่ายๆ ง่ายๆมาก เอาใส่ด้วยกัน คราวนี้เวลาชาร์จเราก็ เสียบชาร์จแบตเหมือน โทรศัพท์มือถือได้เลยครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม ต้นกีตาร์ไม้ครับ